โอ้รอยอ้นหรือเปล่า
เออ เมนเมน
ถ่ายแล้วนะ เยอะ คนดีคนดีอยู่ยากบริษัทนี้
ผมจะมาเป็น
สวัสดีครับ อยู่กับช่างเขียวสายแตกเหมือนเดิมครับผม
ผมจะมาเป็นหัวหน้าคุณ
ตอนนี้พี่ใหญ่มาถึงแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจ้าโคมัตสึ พี ซี สองร้อยครับ มาเก็บกู้เจ้าจอห์นเดีย เลขออกตรงนี้มั้งนี่เจ็ดเจ็ดสองนี่ ใช่ไหม
ใช่หรือมั้ง
นี่ครับ
ไม่เจ็ดเจ็ดสองก็เจ็ดเจ็ดศูนย์นะ
นี่ครับ
เจ็ดศูนย์รุ่นผมเหรอ
คนนี้ คนนี้ต้นเหตุครับ
ต้นเหตุต้นเหตุ
คนนี้มาเก็บกู้
เก็บกู้
สุดท้ายสภาพตกเป็นเยี่ยงนี้ <laughs> นี่ครับ พี่ใหญ่กำลังเดินทางมาถึงครับ จะขึ้นหรือเปล่าต้องติดตามชม
ขึ้นนี่ต้องขึ้นนี่
กลับเสียงแวะ สายจมเนี่ย ขึ้นไหมนี่แวะ
บานเต้ติไกล
ขึ้นอยู
เอ่อนี่ครับคนขับ รอครับ
สายแตกด้วยนี่
แตกไหมโอ้สายแตกโอ้สายลิกแตกโอ้แวะสายแตกครับนี่
สายแตกจริง สายแตก สายแตกจริง
รอชมครับพี่ใหญ่กำลังเดินทางมาถึง เช่าโคมัตสึใช่ไหมโคมัตสึเนาะ พีซีสองร้อยครับ
ใช่ใช่
บังคับ control ด้วยโดยอะไรนะอาจารย์ปูป่ะ
จานปู ขอความ
หมอความ <laughs> หมอความ สาเหตุเกิดจากคันนี้ครับ
ปลานี่แหละ
เจ้าเด็กก้านี่ครับจมครับ จมแล้วก็ นี่ เสียงแวะออกข้อคิดเห็นเอาใช่ไหมเรียกอะไรนะ ออกออกความคิดเห็น
ออกความคิดเห็น <laughs> เฮ้เลย
<laughs> ออกความคิดเห็นว่าอะไรนะเอาอะไรนะเดี๋ยวเจ้ายักษ์เหรอ
เออเจ้ายักษ์ใหญ่มาดันเลย
เจ้ายักษ์มาดันตูดครับ ก็ตามสภาพคลิปก่อนหน้านี้ครับผม เดี๋ยวเรามารอชมการเก็บกู้เออเก็บกู้ การกู้เจ้าจอห์นเดียครับนี่ครับ ตอนนี้ก็รอพี่ยักษ์มาถึงครับ นี่ครับเสียอ้นครับ
เสียอ้นครับนี่แหละ
เสียอ้นเสียอ้นครับคนไหน
เดกาแดงครับเดกาแดงดู
อ๋อเออครับรอครับ
บ้านสวยเขาก็ทำงานล้อสีฟ้าดู
<laughs> นะครับ ขับเจ้าดิกะ ก่อนพี่ใหญ่จะมาถึงตอนนี้เสียงแวะวางแผนยังไงบ้างครับ
ไม่ต้องวางแผนอะไรเลยครับมาถึงดึงเลย
ฮะ
มาถึงก็ดึงเลยครับ
ดึงเลยนะ
ดึงเลย
อย่า ไม่ต้องเอวอ่อนเอวแข็งอะไรไม่ต้องเลยเปล่า
ไม่ต้องแล้วใบมีดผมร่วง
<laughs> สายแตกไหม
ไอ้เตะไม่มันไอ้เกลียวนั่นแหละ
เออ
เกลียวหวาน
นี่อะไรนะเชียงแวะสายแตกเปล่า
ไม่แตก
นี่ครับ ประสบการณ์โชคโชน
ผมเป็นเอฟ
อาจารย์
ซี นะ เอฟ ซี นะนี่
อาจารย์โอ้ เอฟ ซี ช่างเขียวแล้วครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม แต่ช่องช่องคนนั้นผมไม่รู้ช่องอะไรเลย
ไหน
ใส่เสื้ออะไรมาลงคลิปลงอะไรเนี่ย
นะครับพี่ใหญ่กำลังเดินทางมาเกือบถึงแล้วครับ โอ้เดินอ้อมเนาะเป็นกิโลนี่
โอ้ผิว กิโลเลยนี่
ครึ่งกิโลกว่า
<laughs> วางแผนก่อนก่อนที่เราจะขึ้นอ่ะวางแผนความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไง
ตื่นเต้นครับ
<laughs> ตื่นเต้นนะ
ถ้าไม่ขึ้นนะผมซวยแน่
เจอด่าเละ
โดนด่า
อย่าไม่ด่าหรอกสจใจดีครับ
โทรมาแล้วเมื่อกี้ก็บอกขอร้องนะดึงดีๆเขาว่า
อืมขอร้องไหม
ผมบอกให้ร้องก่อน
นี่จ้า แน่นอนครับ กับอาจารย์แวะของเรา หน้าตาโหดได้นี่แต่ใจดีใช่ไหม
ดีครับ
ใจดี เขาเคยหายออกจากบ้านไปประมาณ สามสี่ วันนะคนนี้นี่ กลับมาเหลืองเลยพี่น้องนี่ครับ ครับ มาเกือบถึงแล้ว
สาร
เมาตลอด
มาแล้วครับ พี ซี สองร้อยโคมัสึ อาจารย์ปูครับ มาแล้ว จะทำยังไงคอยดูฝีมือของเขา อย่า โอ้ โอ้ เสบียงพร้อมเสบียงพร้อม
โอ้ยสเตย์ สเตย์นี่ผมไม่เอาเลยขอหักห้าพันเลย
ห้าพัน
ห้าพัน ผมไม่เอาไม่เอาไอ้นี่ไม่เอา
อ่านี่ครับอาจารย์ปูครับ
มาก็ เนี่ยพวกซุปเปอร์พวกยั่วใส่เพลิงก็เจริญการเราช่วยเรื่องใส่เพลิงเลย
นี่ครับ
เจ็บตรา
โอ้กระรองซอกไงผมเห็นจันมัวคนกินเลือดเลย
เป็นไรติดสายไฟ
สายไฟแล้วมาคนเดียวเลยไอ้เบรกรถก็ล้มก็ ไม่ค่อยจะอยู่เลยเทเลอร์
นี่ครับเอาไงนี่ลากบ่
ขาดเลยเมื่อกี้เสียว
มันไม่มี
เสียอด ตอนนี้ก็จะใส่ใบมีดก่อนนะครับ
ชาวบ้านถามเลยว่า ได้เขาเขาได้โครงการขุดสระบอกขุดสระได้รถเครนผมจม
ปูเราด้านอีกรอม ด้านอีกรอมด้านอีกรอม
มัน
นี่นี่นี่ด้านครับนี่บอกมือ
ลองใส่ใบมีดครับ
ต้องมาขึ้น
กดช่วย
นี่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  ลงด้านลงข้างล่างเลย นี่นี่สองเส้น นี่
ได้กูเว้ยกี่บันบ่เลย
ฮะ
กูเว้ย
ฮะ
นี่เว้ย
เว้ย
สายแตกสายแตก
เอ๊ะมันเคยไง
ไปกินดูดิพ่อไป
ลงนี่ไง
น่าจะไปอยู่
โอเคโอเค วางลง
ยาวไปปิด
ไม่ไม่เอาดูเขา
ใส่ใบมีดครับ อ๋อฝั่งนู้นใส่ไงเสี่ยว
ไม่สนุกใช่ป่ะ ฮะ แต่ชุดมันสนุกใช่ เล้งเคยมาทการ เคยจะเคยจะทำฟ้าใช่ก็ติดให้
คุณต้องรับผิดชอบ
นี่ครับคู่หูเขา ใส่ใบมีดครับ โอ้มิดล้อเลยพี่น้อง โอ้น้ำมันไรแตกวะนี่ โอ้ น้ำมันไหลครับ
สู้ไหมเจ้าได้ดึงไป
กับมิดล้อ
ดูครับขุนไกร ผู้ก่อวีรกรรมเยอะขุนไกร นะครับ
จากช่อง ช่างเขียวสายแตกครับผม
<laughs> ใส่เร็วหน่อยไหม
ให้ไว้ไว้ให้ไว้เร็ว
เนี่ยครับ ติดตามจากคลิปก่อนหน้านี้ครับ การเก็บกู้เจ้าจอห์นเดีย เจ็ดสองสอง นี่ครับโอ้คนขับไมโครก็มาครับนุ่นขับสองคนบ่ เดี๋ยวไปดูเซเบียขับไมโครก่อน ไปดูเซเบียขับไมโคร
โอ้ยคืออย่างเงี้ยมาจะเริ่มเน่า
นี่พี่ปูเลยนะพี่ปูนั่นปูเรียบร้อยก่อน
ครับ
นี่จะดึงยังไงครับเดี๋ยวถามขับไมโครก่อน จะดึง จะดึงไหนถามขับไมโครจะดึงยังไงครับ
เดี๋ยวสิมาห้าร้อย
เฮ้ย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 
ดันลงทุ่งนาไปเลย
เออดันตรงทุ่งนาเลย แวะ
นี่ก็รอชมอยู่เนี่ย
เขาว่าดันลงทุ่งนาไปเลย เนี่ยครับ กับอาจารย์แวะของเรา
ครับ
ทำเองงัดเอง
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ใส่ใบมีดครับท่านผู้ชม
เอ๊ะเจ๊รีบมาเลยครับ ดูเลยเว้ยทำอะไรดิเล่นอะไรไม่รู้ดิ
แหม
เฮ้ย จอทารีบๆยกเลย
อ่ะเสียเบียร์ครับโอเบียร์ดัมซิ่งครับมาให้กำลังใจทีมงานครับ
เฮ้ยเบาๆ
นี่ครับ
นะ ยกเลยยก
หัวหน้าทีมเดียวกันครับผม ยกเอาเบียร์ยกวะ ไอ้ใจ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  อ่านี่ครับกำลังใส่ใบมีดครับผม ต้องใส่ต้องใส่ใบมีดช่วยครับ ใบมีดตกรางสายไฮดรอลิกตัวดันใบมีดก็น่าจะแตกครับ
หรือเปล่า
ใส่
พอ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  เตียนได้เตียนได้ยะ ได้กินได้ พอ
โอ้โห
พอพอ ไปเฮ้ย เหลือหนึ่ง
ตีกาคุณลุมไปโอ้เมนตี
เหลือหนึ่งเฮ้ย
เนี่ยครับ เลขน่าจะออกตัวนี้แหละครับ เจ็ดเจ็ดสอง
เออสตาร์ท กู รุนรุนรุนอย่าตู้ไปมิด
ว้าเสียปูเนี่ยเป็นทุกอย่างเลยครับ
เจ็ด เจ็ดพอลงเลยลงเลย ลง ลงอีก อีก อีก
โอ้จานแม่โอ้
อีก อีก
สุดยอดเลยครับนั่นนั่นนี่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 
เอ อ
อย่า อย่าอย่าอย่า จานแวะ นะครับป๋ามาแล้วครับ ป๋านี่ครับ หัวหน้างานครับป๋า
กันก่อน
ข้างหน้าป๋าข้างหลังก็ป๋าครับ สองป๋าเลยครับ <laughs> เออ
ถ้าถ้าถ้าตัวนั้น
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์ อาจารย์ครับ ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ อาจารย์ครับ
ไป
ตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ เหนื่อยเหนื่อยไหมครับ
ใส่ก็ลุดเลยแล้ว
อาจารย์ครับ
ใส่ก็เดิน
ครับผม
เหนื่อยไหมครับอาจารย์
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ท้อ
ท้อถอยท้อแต่ไม่ถอย
ไม่ถอย
เกียร์ถอยเสียบ่ เนี่ยครับ คนนี้จริงจังกับงานครับ จริงจังแต่ไม่จริงใจเห็นไหม จริง
ฝากบอกช่างวิทย์นะน้องจอยวะ
<laughs> ช่างวิทย์ครับ
น้องจอยเปล่า
เสียงแม่ถามมาน้องจอยอยู่ร้านไหน
ไปหาดิ
ตอนนี้กำลังใส่ใบมีดครับผม เนี่ยครับ เจ้าโคมัตสึ พี ซี สองร้อยครับ มาเก็บกู้เจ้าจอห์นเดียเจ็ดเจ็ดสอง บี เอช เนี่ยครับ ฝากติดตามช่องช่างเขียวสายแตกด้วยครับ เนี่ยครับ ทีมงานกำลังเร่งมือช่วยกันครับปฏิบัติการครั้งนี้ เกือบคว่ำครับ เจ้าเกรดเดอร์เกือบคว่ำ นะครับ กำลังใส่ใบมีดน็อตขาดครับ สงสัยจะได้ถอดใบมีดออกเลยบ่นี่ รางเสียเลยครับเบี้ยว ใช้ไมโครสองตัวเลยบ่
ไม่รู้เลยครับนี่หมอความเขาจัดมายังไงวะนี่
ยังไงครับ
ใช้ไมโครสองตัวเลยครับพอลูกครับ เนี่ยครับ ใส่ใบมีดบ่ป๋า ใส่ใบมีดก่อนบ่ครับ
เดี๋ยวพอไปมีดไปก่อน
อ๋อ
มันทำงานงอกอ่ะอยู่ดีมันทำงานงอกกูรู้แล้ว
นี่ครับป๋าบอกว่าใส่ใบมีดก่อนครับ คันใหญ่มันทำลำบากครับเอาคันเล็ก โคมัตสึสามสิบ
เบาเบาเบาถอยถอยถอยก่อน
นะครับ เสียอ้น อ้นนะครับ
พอพอถอย
เอ๊ะมันจะอยู่วะ
ไม่กูจะยกยกขึ้นยกยก
อ๋อ
ยกขึ้นอย่างนี้
ยกไอ้มีดมาดัน
อ๋อยกใส่ล็อกนั้นก่อน
ใช่
ใช่ใช่เอา
เพราะว่าจะดึงมาหน้าดึงมาหน้า
เออ
ถ้าตอนนี้เดี๋ยวจะเอาไอ้ไอ้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นดิ
มิงเว้ยเลย เลิกกันเลย เลิกเลย
ยกขึ้นมาขึ้นมา เอานี่เอานี่ เอาเอาเอา เสียบนี่
ก็เลิกไปพี่ก็เลิกบางคนเลิก
เสียบ เดี๋ยวเดี๋ยวจะปูปูใจเย็นค่อยค่อยค่อยทีละคนทีคนอย่าสั่งทีหลายเยอะเสียบนี่
เอา
เสียบเลย เนี่ยเสียบเนี่ย
ให้มันเกี่ยวขึ้นขึ้นหน่อยก็ดันเข้าเลย
มันไม่เข้าไม่เข้าชนเมื่อกี้กูดึงเออเขาดันแล้วชนมันคดแล้วมันคดแล้วเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวคดเดี๋ยวเขานี่
เดี๋ยวยกขึ้นเนาะ มันงัดไม่ได้แล้วตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงฟังก่อนใจเย็นทีละคนทีละคนเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิเคราะห์
<laughs>
แล้วก็ร่วง มันนี่ตะกดกัน
เอ๊ะไปกดทำไม
ดึงดึง
อันนี้ก็เลิกเล็กอุ้มได้ลึกแล้วเลย
ยกงัดงัด พอพอพอ
เปลี่ยนเดียวเด้อ
พอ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 ละพอยกขึ้น ปล่อย
เดินจะงัดงัดบัดบัดทุ่ยนะเรียกตรงแรกเลย
ปล่อยวะ ปล่อยไม่ใช่ไป
เลิกแล้วโอ้เลิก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  เลิก เราเด็ดเออ เด็ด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  เออเออ
เออ
จัดได้จัดได้
ดันเด็กดันเด็ก พอ
เฮ้ยเข้าแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ย
ไป
อ่า
เลย
ไปออกไปออก
อาจารย์แวะเป็นบ้าแล้วครับ
แตกแล้ว
ไปไหน
สายแตก
นี่ดูดิ
โอ้เฮ้ย
ไปแม่ใจ
<laughs>
ไหน
โอ้โคเล็กสายแตกเลย
นั่นถึงบอกแล้วไง
เขาพันไว้แล้วเขาพันไว้แล้ว
แตกเยอะไหม
เอามันเข้าล็อกเลยนะเนี่
มันมัน ดึงแรงไม่ได้
ย
ดึงแรงอะมันบูมมันจะ
นิดนึงนิดนึง
เข้าเข้ายังครับอาจารย์
ล็อกเลยล็อกเลยตัวนี้
ภาพ
ดันดันดัน
เข้าเข้ายังครับ
ดันดันตรงนี้ไอ้ไม่ไม่ตัวนี้ถอยหลังไปถอยหลังเอาเอาเอา
อาจารย์ อาจารย์เข้ายัง
เข้าแล้วเหลือหน่อยหนึ่ง
ไอ้ใช้ใช้บูม
ความความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยดีใจครับ
เดิน ชนไม่ได้แล้ว
เริ่มมีความหวังแล้วเริ่มมีความหวังแล้ว
<laughs> อย่า
เล่นไม่ได้เลย
อาจารย์แวะครับ
มีความหวังก็ทำเลย
มีความสุขเหลือเกินครับการทำงาน
ถอยหลังเนี่ย
เดี๋ยว
ถอยถอย
ไปไปไปเด็ดเรา เรา
ดันตรงนู้นดันข้างใน
ไป
ลองดันดูก่อนก็ได้พี่ปู
ดันข้างในต้องดันข้างในเพราะว่าตัวนี้เข้าแล้วเดี๋ยวตัวนู้นตัวล่าง
เออเออ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้สายแตกครับพี่น้อง
ไปกัน
เดี๋ยวจะรัดสายก่อนไหม
ไปให้ลิงก็จองเนี่ย
ไอ้มีมีไอ้
เอา เย็นเองใจตึ๊ก
ขอขอยางหน่อยขอยางรถหน่อยขอยางรถ
เนี่ยไม่โคใหญ่เราสกิปได้ก็ได้
ขอยางรถหน่อยไปขอยางรถมารัดไอ้
ยาง ยางรถมีบ่ มีบ่ได้ยางรถหลังรถเฮา
ยางยางรถยางในนะ
ไม่มีอ่ะป่ะ
เนี่ยเยอะเยอะเยอะนี่รึงใจ
เตะเตะเตะไม่ถึงไม่ถึง
อ่าเฮ้ยไอ้อ้นลงมาเดี๋ยวให้หมอฟาง
ไม่ถึงเอาอันนี้ ย่อน
เยอะ
เขาขึ้น
ย่อนลงตรงนี้
นะ
ย่อนลงนี้ดันดันแค่
ดึงไหม
ไอ้อ้นลงมา
ข้างในอ่ะ
ไอ้พี่ปูขึ้น
เรา เราเรา
ไม่ได้ดักใจเลย
ดันข้างในอ่ะไอ้อ้วนอ้วนลงมาไปปูมึงไปดันเองไปปูไป
เออเออต้อง
พอพอพอ
สายแตกครับ
มองกลาง
โอ้อาจารย์ปูขึ้นไปแล้วได้แน่เลยทีนี้ นี่
ดันใจเด้อเลยพี่เลยโยนให้
ไม่ไม่ดันจากข้างในเด้อปูเด้อ
ดันตรงกลางเลย
เพราะว่าตรงนี้เข้าแล้วล่ะดันดันมึงดันปั๊บมันจะเข้าเลย
ใช้บุกี้ดันครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นอีกเออไปงัดไปงัด ดันตรงมาตรงมา ตรงดันดันอีกอีก พอ
เรียบร้อย
พอละเข้าละ
เออเออเออเอาโซ่เกาะไว้ก่อน
เอาสู้ไปถอยหลังถอยหลังไว้ถอยหลังสู้เหยียบสู้ถอยหลังไป
เอาโซ่เกาะไว้ก่อน
ไปชมหัวหน้าอาจารย์ไว้
ถอยหลังไปเหยียบสู้
ดีใจแท้
ปูถอยหลังเข้าแล้วล่ะ
รถปีศาจครับซื้อไอ้ปลาท่อมาห้าร้อยเลย
ไม่อยู่ ตรงโค้งนี้เลยโค้งกลางเลยโค้งกลางเลยไอ้โค้งล็อก
ชมอาจารย์
เฮ้ยน็อตน็อตผมหล่นครับน็อตผมหล่น
กลางเลย
อาจารย์เก็บเลยครับอาจารย์
อะไรล็อกนี่ไปวันนี้
โอ้ตอนนี้อาจารย์ดีใจมากเลยครับ
ดีใจแล้วครับผมตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วนะพี่น้องนะ
นี่ นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ลิกลิกเลย
โอ้ตอนนี้อาจารย์แวะจมครับ รถเกียร์ขึ้นแต่อาจารย์แวะจมเลยนี่
ล็อกนี้
โอ้มันหนักคนขับดอกรถไม่หนักดอก
กดซ่าเด้อนี่
นี่ครับอธิษฐานแล้วครับ
คอยขึ้นเด้ออาจารย์นะอาจารย์
ติดปั๊บมันรั่วเลยนั่นเนี่ย
สาธุครับนี่ครับขอพรจากอาจารย์สุนทรแล้วครับ ผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
แวะแวะแวะมาใส่ตัวนี้ก่อนแวะ
เนี่ยครับ
เอ็มอาจารย์ให้มันยกได้อยู่เท
แมคโครเล็กสายแตกครับผม
น้ำมันไม่ไหลออกว่ะติด
เออให้มันพุ่งนิดนึงไม่เป็นไร ให้มันขึ้นได้สิ
ไปอีกไปอีกขึ้นไปขึ้นเอาเอาขึ้นมานี่เอาขึ้นมานี่ พอขึ้นขึ้นมาล็อกเลย ล็อกเลย มึงล็อกเลยล็อกข้างบนอ่ะล็อกได้แน่นที่เท่าไรที่สุดอ่ะ
เออให้แน่นที่สุดอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปหน้ากันครับผมสวัสดีครับ